วันนี้สอนหลานชายเลี่ยมเงินนะครับ เลี่ยมเงินกรอบเงินติดลายหล่อนะครับ หลังจากเราแต่งรูปทรงพลาสติกได้แล้วนะครับนะต้องเป็นระนาบไม่เอียงซ้ายเอียงขวาอย่างนี้นะครับ ต้องเป็นหน้าตรงแบบนี้นะครับ ถ้าข้างเทไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับ เวลาเราลูดเนี่ยบังคับทรงมันจะพับอย่างนี้มันจะเข้าออกไม่ได้นะครับ เพราะลักษณะกรอบพระเนี่ยไม่ต้องเข้าออกอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องได้ฉากกันนะครับ หลังจากเรารีดทรงรีดแผ่นได้ขนาดตามที่เราต้องการดึงให้ตรงแล้วนะครับ ดึงให้ตรง งานแบบนี้นะครับ ถ้าเราออกแบบงานแบบนี้นะครับเป็น หยักอย่างนี้นะครับให้เริ่มจากตรงกลางก่อนนะครับ พับลงไปนะครับ พับให้ตรงนะครับ จากนั้นใช้ครีมนะครับ จัดให้มันตรงกันนะครับอย่าให้เขยื้อนอย่างนี้นะครับ ใช้ครีมบีบนะครับ บีบไม่ใช่ให้แบนติดกันนะครับ บีบอย่างนี้นะครับ ไล่อย่างนี้ เราก็จะได้แผ่นแบบนี้นะครับจากนั้นนำไปเผานะครับ จะเผาไม่เผาก็ได้นะครับ แต่ที่ผมเผามันต้องมันให้มันนิ่มนะครับมันจะทำงานง่ายขึ้นนะครับ คลี่ออกนะครับ จับคลี่ออกนี่นะมันร้อน เพื่อความรวดเร็วนะครับ คลี่ออกมาก็จะได้รูปทรงแบบนี้นะครับตัว V แบบนี้นะครับ ยัดลงไปนะครับนี่ นะ เห็นไหมครับ ถ้ามันยังห่างอยู่นะครับ มันยังไม่เข้ารูปนะครับ ใช้ไอตัว แท่งกลมๆดินสอก็ได้ผมดูว่าถ้าเป็นช่างแล้วต้องมีแท่งทองเหลืองติดไว้นะครับ ดันให้ชิดอย่างนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ รีดเข้าไปนะครับหมุนรีดกดเข้าไป มันก็จะได้ทรงแบบนี้นะครับ ชิดแล้วนะครับ พอชิดอย่างนี้แล้ว ไอ้มุมจังหวะโค้งเนี่ยบางทีเราก็รีดอย่างนี้เลยนะครับ สังเกตดูแผ่นนะครับไม่ต้องระนาบติดกับกรอบพลาสติกนะครับใช้นิ้วดันอย่างนี้นะครับ ใช้นิ้วดันนะครับ เห็นว่าอย่าให้เอียงแบบนี้นะครับให้มันเป็นระนาบเดียวกันให้มันตรงกันนะครับ นะ รูปทรงที่มันหยักลึกเกินไปปัญหามันก็จะมีแบบนี้นะครับ มันจะห่างนะครับมันจะห่าง ทีนี้เราก็ต้องคอยกดมันนะครับกดไว้นะครับ แล้วอีกวิธีหนึ่งนะครับดูนะครับ ที่มันห่างเนี่ยพอเราปล่อยแล้วนะครับ ไอ้ตัวส่วนโค้งเนี่ยมันจะหนีนะครับ ให้เราหา แท่งกลมๆนะครับ อันไหนได้ก็ ด้ามเมจิกก็ได้ด้ามตะไบก็ได้ไอ้นี่ก็ได้อ่ะดูนะครับ นี่เห็นไหม โน้มลงไปนะครับ ต้องให้มัน balance กันนะครับเท่ากันนะครับ อันนี้ปัญหามันคือหนึ่งคือ อยากลึกเกินไป คลิปนี้ก็จะเป็นการดัดเฉยๆนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะยาวนะครับ ค่อยดูติดตามคลิปต่อไปนะครับ ถ้านะครับ ถ้าเราต้องการให้มันเข้าไปถึงลึก รัดรูปเลยนะครับเข้าไปในซอกรูปอย่างนี้นะครับหมายถึงว่าตอนนี้มันยังห่างอยู่นะครับให้ใช้เหล็กตัวกลมๆแบบนี้แท่งกลมๆนี้ กดงัดขึ้นมานะครับมันก็จะแอนขึ้นนะครับก็จะกินลึกเข้าไปอีก เห็นไหมครับนี่ เหมือนหนวด พี่เล็กคาราบาวเลยครับ ใส่เข้าไปนี่เห็นไหม เริ่มสนิทมาแล้วนะครับนี่ แล้วจากนั้นก็ ตัดปลายทั้งสองข้างต้องนิ้วดันไว้นะครับล็อกไว้นะครับ มาร์กนะครับ ใช้ปลายเหล็กแหลม ดันมานะครับ ต้องให้มัน สนิทนะครับ ขีดนะครับ ต่อไปตรงนี้สำคัญนะครับจับฉากนะครับ ต้องมีคีมฉากนะครับ นะครับจับฉากขีดให้เกิดรอยอย่างนี้นะครับแล้วก็ตัดตามรอยฉากนะครับ ระวังอย่าให้หลวมนะครับหลวมแล้วรูปทรงจะไม่ค่อยสวยงามนะครับ ต้องให้พอดี สองฝั่งนี้ต้องเท่ากันนะครับ งานจะออกมาสวยนะครับ ให้ปลายสองข้างอย่างนี้เดี๋ยวเราจะเชื่อมตรงนี้นะครับแล้วก็จัดทรงใหม่นะครับเอาคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ